จากไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบ12ราศีนะคะ เด่นๆมีเป็นวันจันทร์นะ High Priestess นะแล้วก็ High Wheel of Fortune เป็นวันพฤหัสนะเด่นวันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็ราศีHierophant คือราศีพฤษภนะเท่านั้นก็เด่นแค่จันทร์ พฤหัสพฤษภนะนอกนั้นก็ครบ12ราศีดูได้หมดค่ะ Wheel of Fortune มาเลยนะก็ Wheel of Fortune มาก็จะมีอะไรที่ เปลี่ยนผ่านดีขึ้นนะหรือเป็นเรื่องของโชคชะตาเป็นเวรกรรมวิบากกรรมนะ มาเจอ Hierophant อีกนะคะไปกันใหญ่เลย Seven of Swords Seven of Swords คือการโกหกปกปิดซ่อนเร้นการ สับขาหลอกการทำอะไรที่ sneaky นะก็ไม่ค่อย ตรงไม่ค่อยจริงใจนะทีนี้มันมาขึ้นด้วยการขยาย Wheel of Fortune กับ Hierophant นะ Hierophant ก็คือทำอะไรถูกทำนองคองธรรม เขาอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือไม่ก็นี่คือเขาสำนึกผิดอยู่นะเรียกว่า Wheel of Fortune มาเป็นจังหวะ โชคชะตามานะก็ Wheel of Fortune อย่างที่บอกเป็นเรื่องของกรรมวิบากกรรมคุณกับเขาโดนเหวี่ยงมาเจอกันนะมาเป็นคู่บุญหรือคู่เวรคู่กรรมกันก็ได้นะมีเรื่องที่โกหกปกปิดกันอยู่นะไม่บอกกันซึ่งกันและกันนะ Hierophant ก็ เขาอาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะแล้วก็แอบมีบางอย่างทำจริงซ่อนอยู่ไม่ได้บอกคุณนะหรือนี่ก็คือเขาเริ่มสำนึกผิดในสิ่งที่เขา แอบทำบางอย่างที่ไม่บอกคุณนะเพราะว่า Hierophant จะหมายถึงการสำนึกผิดด้วยได้นะ สามไม้นะ ชัดมากเลยสามไม้แล้วยังสามถ้วยอีก แต่ว่าไม่ได้ออกแนวสามดาบนะถ้าสามมานี่คือมี Third แน่นอนนะแล้วนี่มี High Priestess อีกนะ High Priestess คือคนมีความลับ นอกจากหมอดูแม่ชีนะ สามไม้นี่ก็เรียกว่าเคย เกี่ยวข้องกันแต่ว่าห่างกันไปแล้วนะแต่สามไม้ยังไม่ห่างเลยเท่าสองไม้นะสามไม้นี่คือ ห่างแล้วก็หันหลังไปแล้วแล้วก็มีสามทางไม่ต้องเลือกนะมี Third นะสามถ้วยก็คือ รู้สึกพิเศษมี friend with benefit หรือว่า มี friend zone นะซึ่งเขารู้จักกันนานเกิน5 ถึง 10 ปีนะถ้าเป็น Knight of Pentacle นะแล้วทีนี้มานี่ Knight of Swords นะเป็นไพ่ของ คนที่เรียกว่ามีความ ใจร้อนมุทะลุปากเสียหรือที่ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจนเด็ดขาดนะ Knight of Swords จะแข็งแข็งตึงๆนะกับฟัดกับเฟียดขี้หึง พ่อไม้อะไรพวกนี้ได้นะณตอนนี้เขาคิดที่ เรียกว่า เขาน่าจะ นึกถึง Six of Cups นะ Six of Cups ก็คือคนรักเก่านะ มีความคิดถึงเนี่ยแต่ว่าคิดด้วยความแบบตั้งด่านเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ออกแนวละมุนเท่าไหร่นะก็คือเรียกว่ามีความ เครื่องโกรธอยู่นะ ก็เลยนะตอนนี้นะยัง High Priestess อีกอาจจะมีความทั้งคิดถึงด้วยแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนหงุดหงิดด้วยนะเพราะว่ามีปากเสียงกันไปได้นะ Knight of Swords นะตั้งดาบนะหรือไม่ก็นี้นะเขารู้สึกว่าเขา หงุดหงิดกับตัวเองก็ได้นะ Knight of Swords นะเพราะว่านึกถึงคนเก่าแล้วเหมือนต้องซ่อนเก็บอยู่ในความลับนะเขาอาจจะมีตัวจริงแล้วเพราะว่า เป็น Hierophant ก็คืออาจจะแต่งงานแล้วนะแต่ว่ายังนึกถึงคนเก่าคนเก่าก็แอบซ่อนอยู่ในส่วนลึกก้นบึ้งเลยนะ High Priestess ก็คือ เป็นอะไรที่อยู่ในส่วนลึกหลงไหลลืมไม่ได้นะหรือคิดถึงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คือต้องแอบถ้า High Priestess เป็นลับๆหรือว่าเก็บในความลับซ่อนอยู่ในก้นบึ้งอย่างเงี้ยนะ สองเหรียญนะ มาเจอ10ถ้วยกับ10เหรียญนะอนาคตเรียกว่าจะมีการวนเวียนกลับเข้าไป หาคนเก่าคนนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมี2เหรียญมาต่อจากอันนี้เลยแล้ว10ถ้วยนะเขายังมี ความรู้สึก ที่ดีต่อกันความทรงจำดีๆนะไม่รู้คุณหรือว่าคนเก่าของเขานะแต่ว่าเป็นคนเก่าอ่ะใครที่เป็นคนเก่าก็คนนั้นนะ10ถ้วยนะก็เขาจะวนเวียนกลับเข้าไปแล้วก็ ต้องการที่จะ กลับไปเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนเดิมเหมือนความ เขามีความรู้สึกผูกพันกันมากกว่านะเพราะว่ารู้จักกันมานานนะ10เหรียญนี้ก็เรียกว่าอาจจะ เกิน10ปีเลยก็ได้นะ10ถ้วยก็มีความ อบอุ่นหรือว่าเป็นครอบครัวนะมีความรู้สึกเหมือนเขาผูกพันกันกับครอบครัวเขาน่าจะรู้จักกัน มานานแล้วเป็นคนเก่าที่อาจจะเคย เลิกกันไปแล้วนะไม่งั้นจะไม่ขึ้นมาว่ามี6ถ้วยนะ ก็ยังเก็บอยู่ในความลับนะ คุณอาจจะไม่รู้นะแต่ไพ่ขึ้นมานะ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเลยนะสำนึกผิดอยู่นะเพราะว่ามันมี7ดาบมาอยู่นี่มัน ก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่ามีเรื่องที่ปกปิดสับขาหลอกแล้วมาเจอ High Priestess แถวนี้อีกนะ ก็ เขาน่าจะกลับไปหาคนเก่านะช่วงนี้เพราะว่า เขาทั้ง10ถ้วย10เหรียญเลยนะไม่รู้ว่าตอนนี้ คุณกับเขา มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ ก็เลยมี7ดาบที่เรียกว่าเขาแอบ สับขาหลอก sneaky อยู่นะไม่บอกนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้